สวัสดีค่ะ เฟิร์นศิรัทยาอิสระภักดี host รายการ Morning Wealth นะคะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากพลาดทุกข้อมูลสำคัญของตลาดทุน เฟิร์นขอแนะนำ The Standard Wealth สำนักข่าวใหม่ล่าสุดในเครือ The Standard นำเสนอข่าวสารรอบด้าน ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ ธุรกิจ การเงินและการลงทุน รวมถึงอีกหนึ่งรายการสด Morning Wealth ไลฟ์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เจ็ดนาฬิกาอัปเดตข่าวเช้าในแวดวงธุรกิจและการลงทุน พร้อมวิเคราะห์สถานการณ์สดจากผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้คุณไม่พลาดข้อมูลสำคัญในการตัดสินใจทุกวัน ติดตาม The Standard Wealth ทุกโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram และ YouTube Search เลยที่ The Standard W E A L T H The Standard Wealth แล้วพบกันนะคะ The Standard Audio Article รวมบทความยอดนิยมจาก The Standard ให้คุณฟังสบายๆ โดยไม่ต้องอ่าน หมายเหตุ Audio Article episode นี้มีการปรับเนื้อหาให้เหมาะสำหรับการฟัง บิตคอยน์ คริปโตเคอร์เรนซี สินทรัพย์ดิจิทัล Disruptive Asset ที่กำลังเปลี่ยนโลกการเงินและการลงทุน โดยปรมินทร์ อินโสม จากภาพลักษณ์แชร์ลูกโซ่ บิตคอยน์โหนกระแสคริปโตเคอร์เรนซี ปั่นราคา สู่สินทรัพย์คงคลังสำรองที่น่าลงทุน สองถึงสาม ปีก่อนนี้ หากพูดถึงการลงทุนในบิตคอยน์หรือคริปโตเคอร์เรนซีในบ้านเรา ก็จะถูกเหมารวมไปว่าธุรกิจบิตคอยน์นั้นเป็นแชร์ลูกโซ่และจับต้องไม่ได้ เป็นเพียงเครื่องมือที่ถูกใช้ในการเก็งกำไรของนักลงทุนรายย่อยเท่านั้นแต่บิตคอยน์ก็ได้พิสูจน์ตัวเองด้วยการขึ้นไปแต่ระดับสูงสุดในรอบ สาม ปีที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ปัจจัยหนุนสำคัญที่ทำให้ราคาบิตคอยน์กลับมาพุ่งขึ้นนั้น เกิดจากความเชื่อมั่นของนักลงทุนรายย่อย ที่เห็นนักลงทุนสถาบันและบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกา และฝั่งอังกฤษต่างกระจายความเสี่ยงด้านสภาพคล่องนำเงินไปลงทุนในบิตคอยน์เพื่อเป็นสินทรัพย์คงคลังสำรองหรือ Reserve Asset ซึ่งกินส่วนแบ่งถึง สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานบิตคอยน์ ขณะที่ PayPal ก็ประกาศการเข้าสู่ตลาดบิตคอยน์เปิดตัวฟีเจอร์รองรับการซื้อขายและ Wallet จัดเก็บบิตคอยน์ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะทำให้บิตคอยน์มีสภาพคล่องมากขึ้น และใกล้เคียงความเป็น currency มากขึ้นเรื่อยๆรวมถึง PayPal ก็เตรียมจะเปิดบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนคริปโตเคอร์เรนซีทั่วโลก พร้อมทั้งรองรับเงินดิจิทัลของธนาคารกลาง หรือ ซี บี ดี ซี ภายในต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ แดน ชูแมน ซี อี โอ ของ PayPal ให้ความเห็นว่าโลกกำลังเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มตัว เงินดิจิทัลกำลังมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในด้านของการใช้งานและความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจ เงินดิจิทัลของธนาคารนั้นเกิดขึ้นแน่นอน อยู่ที่ว่าจะเมื่อไหร่และรูปแบบใดเท่านั้นเอง และกล่าวถึงบทบาทของ PayPal ว่าจะช่วยเชื่อมต่อเงิน ซี บี ดี ซี กับระบบการชำระเงินเดิมที่มีอยู่ รวมไปถึงช่วยกระตุ้นการยอมรับในหมู่ร้านค้า และที่คาดว่าจะเข้ามาเป็นผู้เล่นยักษ์ใหญ่ในตลาด e-payment และ Crypto Wallet อีกเจ้าหนึ่งก็คือ Ant Group เจ้าของแพลตฟอร์มชำระเงินที่มีผู้ใช้มากที่สุดในโลกอย่าง Alipay สถาบันการเงินดั้งเดิมอย่างธนาคาร และผู้ให้บริการ Wallet ต่างๆ ก็จำเป็นที่จะต้องปรับตัวให้ทันกับเทคโนโลยี เพื่อรองรับการมาของสกุลเงินดิจิทัลและสินทรัพย์ดิจิทัล การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลให้เกิดความพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการปั๊มเงินเข้าสู่ระบบจำนวนมหาศาล โดยธนาคารกลางใหญ่ๆของโลก เป็นปัจจัยที่ทำให้สกุลเงินหลักของโลกอ่อนค่าลง ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว อีกทั้งยังทำให้เกิดสภาพคล่องล้นตลาด นักลงทุนต่างหันไปหาสินทรัพย์ที่ช่วยกระจายความเสี่ยง และนำเงินบางส่วนมาลงทุนในบิตคอยน์เพราะเมื่อลองเปรียบเทียบมูลค่าสกุลเงินดิจิทัล ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา บิตคอยน์สามารถสร้างผลตอบแทนได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่สกุลเงินดั้งเดิมอย่างดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้ามองตามเหตุผลตอนนี้ บิตคอยน์จะเป็นหนึ่งใน Disruptive Asset ที่สร้างผลตอบแทนที่ดี และมีแนวโน้มที่จะเติบโตสูงขึ้นอีกในอนาคตซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าจะขึ้นไปถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ถึง สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนบทวิเคราะห์ของสำนักต่างๆ ที่ให้เป้าราคาสูงกว่านี้นั้นก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ แต่ก็เป็นเรื่องของอนาคตที่จะต้องมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาเสริมอีก บิตคอยน์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อต้านการทำ คิว อี ของธนาคารกลางสหรัฐ บิตคอยน์เกิดจากแนวคิดเสรีนิยมที่เชื่อว่ารัฐบาลควรแทรกแซงชีวิตและการเงินของประชาชนให้น้อยที่สุด ในชุมชนของคริปโตเคอเรนซีนั้นเชื่อมั่นในระบบการเงินที่ปราศจากการกำกับดูแลจากส่วนกลาง บิตคอยน์คือความสำเร็จของความพยายามสร้างเงินที่ไม่ขึ้นกับธนาคารกลางหรือสถาบันการเงินดั้งเดิมใดๆ ที่มีรัฐบาลเป็นผู้ควบคุมมีความเป็นอิสระในตัวเอง โดยทำงานบนเครือข่ายที่เรียกว่าบล็อกเชน บิตคอยน์คือสินทรัพย์ดิจิทัลที่เป็นอิสระจากอำนาจรัฐ ส่วนหนึ่งของความสำเร็จของบิตคอยน์คือการไม่ขึ้นกับตัวกลาง และเป็นรูปแบบการเงินแรกที่รัฐบาลกลางแต่ละประเทศไม่สามารถควบคุมได้ บิตคอยน์จึงเป็นเงินที่ผู้ถือนั้นมีอธิปไตยในการใช้งาน เริ่มแรก บิตคอยน์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อต้านการทำ คิว อี ของธนาคารกลางสหรัฐกับวิกฤตซับไพรม์ในปี สองพันแปด เพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมของบุคคลทั่วไปแล้ว ความคิดที่ว่าซื้อบิตคอยน์เพื่อต่อต้านรัฐบาลก็ไม่ผิดอะไร อย่างไรก็ตาม บิตคอยน์ยังไม่ใช่ safe haven เหมือนอย่างที่คนส่วนใหญ่รู้สึกกับทองคำ และไม่ได้มีความสามารถมากพอที่จะแทนที่ระบบการเงินที่มีอยู่ในปัจจุบันได้ แต่ตอนนี้ บิตคอยน์มีแนวโน้มได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆ ความจริงแล้วคนรุ่นใหม่หรือคนในวงการเทคโนโลยีนั้นไม่ได้เลือกข้างว่าจะเชื่อทองคำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ บิตคอยน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่คนเหล่านี้ยอมรับความเป็นสินทรัพย์ของ บิตคอยน์ เท่านั้น ส่วนจะลงทุนเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับการจัดพอร์ตของแต่ละคน ถ้าใครจะซื้อทั้งทองคำและ บิตคอยน์ ก็ไม่ผิดอะไร ในปี สองพันยี่สิบ นี้หลายๆประเทศรวมทั้งประเทศไทยมีความตื่นตัวใน Digital Asset หรือสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างมาก ทั้งกับสกุลเงินดิจิทัลหรือคริปโตเคอเรนซีและดิจิทัลโทเค็นซึ่งก็คือหน่วยข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์หรือโทเค็นที่ถูกสร้างขึ้นโดยมีสินทรัพย์ดิจิทัลมาอ้างอิง รวมถึงเงินสกุลดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลางหรือ ซี บี ดี ซี สินทรัพย์ดิจิทัลนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับสินทรัพย์ที่มีอยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเงิน ทอง น้ำมัน หุ้น ที่ดิน หรือตราสาร เพียงแต่มันอยู่ในรูปแบบของหน่วยดิจิทัลที่มีคุณสมบัติในการแลกเปลี่ยนกันอย่างรวดเร็วและอิสระ การแปลงสินทรัพย์ให้เป็นโทเค็นและนำไปใช้ในการกู้ยืมหรือลงทุนนั้น จะสามารถเปิดให้คนทั่วไปที่ไม่มีโอกาสเข้าถึงบริการทางการเงินแบบเก่า สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนราคาถูกได้ง่ายยิ่งขึ้น แนวคิดเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นแนวคิดตั้งต้นที่เกิดขึ้นหลังจากเทคโนโลยีบล็อกเชนนับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แต่ก็ยังเป็นเพียง Early Adopter มูลค่าทางการตลาดก็ยังน้อยมากเมื่อเทียบกับสินทรัพย์อื่นๆ แต่ด้วยภาวะเศรษฐกิจในยุคโควิด สิบเก้า เราอาจจะได้เห็นการเกิดขึ้นของ Disruptive Asset หรือสินทรัพย์ดิจิทัลที่เร็วกว่าที่คิด ถ้าใครสนใจลงทุนเกี่ยวกับ บิตคอยน์ ก็ควรศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองก่อน จากเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.และควรเลือกลงทุนกับบริษัทที่ได้รับอนุญาตประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลจากกลต.และได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง และ ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ด พันเจ็ดร้อยหนึ่ง ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลสำหรับระบบการจัดการความปลอดภัยของข้อมูล ทั้งในรูปแบบดิจิทัลและเป็นเอกสารเท่านั้น พึงระลึกไว้เสมอว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณและศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจลงทุน ติดตามฟังบทความของ The Standard ที่จะช่วยให้ชีวิตดีและมีความสุข ในรูปแบบของ Audio Article ได้ทุก Podcast Player ที่คุณใช้ Spotify SoundCloud และ YouTube